สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft Lucky Block แต่ว่ามี Mutant Mobs กันนะคะ ก็โอเคค่ะ Mutant Mobs ของเราเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปเปิด Lucky Block กันเลยจ้า เฮ้ยพี่เคนเขาเห็นตัวอะไรแวบๆไปล่ะ
ฮะ ตัวอะไรเหรอ
ตัวแปลกๆก็ดูดิเฮ้ย
อะ อ้อมเปลี่ยนไป
ไม่ใช่ ดูนี่หัวเป็น creeper ตัวเป็นหมูขาเป็นแกะอะ
เฮ้ยน่ากลัวจุงตัวอะไรเนี่ย
ในกลายพันธุ์เหรอเนี่ย
<laughs> อ้าปีศาจหรือเปล่าอ่ะ
ตกลงเราจะไปเปิด lucky block อะไรกันแน่พี่เคนมันแหม่งแม่งอะเนี่ย
หาวันนี้ก็เป็น lucky block mutant นะดิ
ก็โอเคค่ะ เราก็จะมาเปิด lucky block mutant กันเนาะ
เราก็จะเจอตัวแบบเมื่อกี้เต็มเลยไปดูกันดีกว่าวันนี้เราจะเจอตัวอะไรแปลกๆบ้างนะ
ให้ไม่เอาดีสยิมกึ๋ย <laughs> มา
มาเลยมา
มาดูกล่องแรกว่าจะได้ mutant กันหรือเปล่า
ดูดิอ่ะ creeper <laughs> โอ้ยดีนะลงน้ำพอดีเลย
<laughs> เฮ้ยเขาได้อะไรตัวอะไรอ่ะ
อะไรเหรอ ฮะ
เฮ้ย
ตัวอะไรเหรอ
วัวกับชาวบ้านอะ
โอ้เมื่อกี้ pickaxe หลุดมือเลยตกใจ
<laughs> เฮ้ยได้แล้วรองเท้าเกาะ enchant
หาจริงนี่มาถึงก็ได้แล้วเหรอ
slow falling ด้วยนะ
หานี่เลยเกทับด้วยหมวก diamond enchant ด้วย
เฮ้ยคุณ golem
โอ้โหมาเต็มเลยหาเรามีผู้พิทักษ์แล้ว
เรามีทหารปกป้องเราแล้ว
โอ้ยเยี่ยมเลย
อุ้ยเค้ก happy birthday
เฮ้ยวันเกิดใครเนี่ยติดลิขสิทธิ์ด้วย
วันใครอยากเกิดเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันจะบึ้มเป้าพี่เคนเค้กอ่ะ
ฮึบ อุ้ยนี่เจ้าของวันเกิดเอ้าไปแล้วลอยแล้วโอ้โห
เฮ้ย creeper กับซอมบี้
น่ากลัวจึงเบยไปดีกว่า
<laughs> creeper ใส่เสื้อซอมบี้อ่ะ
แถวนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะเนี่ยตรงนี้แล้วกันนะ
<laughs> เราต้องไปเปิดกันที่อื่นนะ
นี่เลยมาเลยฮึบอ้าแย่แล้ว
เออ <laughs> ปาปักเป้ามาทำไม
<laughs> ปลาปักเป้ามาจากไหนเนี่ย โอ้ไม่เต็มเลย
อ๋อติดพิษติดพิษ
โอ้ยมันเกิดใครอีกกันเนี่ย
<laughs> วันพี่เคนอยากเกิดไง
ไม่เอาด้วยแล้วโอ้ยน่ากลัวจุง
<laughs> วิพระอาทิตย์ส่องแสง
หามันก็สว่างอยู่นี่นะ
นั่นน่ะดีฮึบชะฮึบ
เฮ้ยดูดิได้อะไรกินหน่อยกินหน่อย
ฮึบ โอ้ยาเฮ้ยได้ชุดเกราะเหล็กมาแล้วใส่ไว้ก่อน
เฮ้ยขี้โกงอ่ะนี่พี่เคนก็ได้เกาะเหล็กแต่
ปลอดภัยไว้ก่อน
enchant นะ
เฮ้ยเขาไม่อยากตายบ่อยๆพี่เคนเฮ้ยสลามเด้งดึง
เด้งดึงเด้งดึงเลยมาต่อดีกว่าฮึบนี่เลยโอ้โหหมวกหนังแล้วเนี่ย
เออ creeper
โอ้โชคดีนะอ้อมลักไก่
<laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันยังไม่ค่อยเจอ mutant เลยนะ
เดี๋ยวกันจะได้คาบเฮ้อตายเลย
ฮะพี่เคนเขาบอกว่า mutant น่ะมันขี่ได้ด้วยนะ
เฮ้ยอ้อมโจรมาถือตีศูนย์มาด้วยอ่ะ
เฮ้ย <laughs> มันถือตีศูนย์น่ะ
โอ้ยยังโหดเลยระวังระวังระวัง
เฮ้ยเราดอตีศูนย์มันได้ปะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยแต่มันจะโดชีวิตเราเนี่ย
ขึ้นขี่ได้ปะพี่เคนมันขี่ได้ปะ
นี่อ้อมมาทางนี้มาทางนี้มันขี่ไม่ได้หรอกตัวนั้นนะ
อ๋อมันต้องเป็นสัตว์ใช่ปะถ้าเกิดมันเป็นม็อบสัตว์มันถึงจะขี่ได้ใช่ปะ
มาหาโกเลมเร็ว ฮ่ารอดแล้วขอบคุณครับคุณโกเลม
ก็เลยบอกว่าไม่พ้นมือฉันอีกแล้ว
อุ้ยดูดิตึกอะไรนะ
ไหนไหนข้างบนน่ะเหรอเป็นป้อมปราการปะวิได้ก่อเหตุ
ว้าว
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเข้าไปดูแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังเหลืออีกตัวนี่นะนี่แน่
ระวังระวังระวังตัว
อุ้ยเสียวเวอร์
เออมีมาทั้งครอบครัวปะเนี่ย
เฮ้ย ตระกูลไขเนี่ยอ้อม
เฮ้ยครอบครัวสุขสันต์ปะเนี่ยดูดิ
เดี๋ยวก่อนนะนี่ใครเป็นใครบ้างเนี่ยดูดิมีแม่มดพ่อมดเต็มไปหมดเลย
ดูแต่ละคนดิ เฮ้ย ดูแต่ละตัวดิใส่ชุดคอสเพลย์ปะเนี่ย
มีน้องหมาด้วยดูดิ น่ารักจุง
เฮ้ย ตลกอ่ะพี่เคนดูดิดูแต่ละตัวดิ
น้องหมาแขนเป็น skeleton ใหญ่เลยอ่ะ
อะไรเนี่ยเราทำไมต้องยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เอาเฮ้ย
golem
โกเลมไม่ชอบโกเลมบอกว่ามั่นหน้ามากเลยนะไอ้พวกเนี่ย
ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเขาก็เป็นคนดีไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยมันก็ยืนอยู่เฉยๆนะทำไมโกเลมถึงไปจัดการมันเนี่ย
น่าดิ
เดี๋ยวเขาขึ้นไปดูก่อนข้างในมีอะไรอะ
มีอะไรบ้างอ่ะอ้อม
แล้วก็มีแต่น้ำตกน้ำพุอะแล้วก็ข้างบนมันจะมีสมบัติหรือว่าของอะไรดีๆให้เราเก็บปะเนี่ย
ว้าว
เออกล่องเปล่าเอ้ย
กอโซ่กอโซ่
ซอมบี้พลิกเป็นหัวชาวบ้าน
ฮะช่วยเขาออกมาเร็ว
แล้วตรงกลางอ่ะมันเป็น skeleton อ่ะ <laughs> เฮ้ยตลกเฮ้ยเขาได้อะไรตัวอะไรอ่ะเฮ้ยพี่เคนสตีฟ
อะไรเหรอ ฮะไหนสตีฟเหรอ
สตีฟกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว
<laughs> โอ้ดิตายทั้งตระกูลแล้วตรงนั้นน่ะ
อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ
อุ้ย pickaxe enchant ว้าวสุดยอดอือหือ
glowstone เพียบเลยอ่ะอืมเดี๋ยวเขามาเปิดแถวนี้ดีกว่าพี่เคน
อยู่ดีก็ตกนรกกันเนี่ย
<laughs>
ฮึบมาเลยนี่แน่
อ่าฮะเกลือเกลือเห็นเห็นเลย
ฮึบหามาแล้วก่อนเลยก่อนเหล็ก
เอ้ยเค้กยักษ์
หาเค้กยักษ์อุ้ยน่ากินจุง
โอ้มาเขาบอกว่าไม่ใช่เค้กแล้วเออเออ <laughs> ตายเลยเหรอพี่เคน
ตายไป ตายเลยนี่จะเหลือเหรอ
หลบไม่ทันนะดิ
ลงไม่ทันนะติดหลังด้วย มันเกิดใครเนี่ยใจร้ายจุง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไม่ใช่เค้กวันเกิดมันเป็นเค้กหรอกมันเป็นที
นึกว่าจะกินได้โอ้กำลังหิวเลย
เอ็นที โอเคเดี๋ยวเขาเปิดต่อนะ
อ่ะเด้งดึงละ
มาอีกแล้วสลามเด้งดึงเนี่ยเอ้ย
ฮึบมาต่อต่อต่อเฮ้ยนี่แน่
ยังไม่ได้แบบว่าชุดเกราะแร่ๆ
เฮ้ยเอามาดูนี่ดิ
เลยอะ อะไรหรอ
หน้าตาแปลกๆกันเนี่ยทำไม
อ๋อ
Wither มันขี่ม้าได้
Wither skeleton มันขี่ม้ากระดูกม้า
โอ้ยยังโหดนะดูดิมันตีติดพิษอีกแล้วอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หามากระดูก เฮ้ยอีกตัวหนึ่งว่าธรรมดาเคยเห็นแล้วนะเอ้ยหลบไปหลบไปชิวชิวชิว
โอ้ยไม่ค่อยน่าไว้วางใจใส่กรอบแป๊บนี่เลยเกาะ enchant ด้วย
มีแล้วเหรอก่ออ่ะ
มีได้ดิ
เอ้ยท่าทางเหมือนก่อนหนังเลยนะของพี่เคนอ่ะ
เฮ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs> เอ้ยพี่เคนมันเปิดก่อนนะดูดิ
เฮ้ยเปิดก่อนได้เปรียบทำไมชาวบ้านเขามาตีฮะอ้อมอุ้ยใจร้ายจุง
เอ้ย พี่เคนดูดิมันกลายพันธุ์หมดเลยมันกลายเป็น mutant หมดเลยอ่ะ
เฮ้ยก็ที่พี่เคนแอบใส่เกราะหนังเนี่ยเพราะว่าพี่เคนมีอาวุธลับไว้จัดการอ้อมตอนจบต่างหากเล่า
อ๋อเหรอแค่นั้นไม่คารนามือพี่เคน
ไอ้เดี๋ยวก็รู้ว่าวันนี้ใครจะชนะ
เฮ้ยก็แพ้เหมือนเดิมนั่นแหละทำมาเป็นโม้
หัวเราะที่หลังดังกว่ารู้จักเปล่า
อ๋อไม่ตั้งหรอกผลลัพธ์ตอนนี้ก็ดังกันแหละ <laughs> อุ้ย
ฮึบนี่เลยฮ่า
รองเท้าลูกโซ่
ที เอ็น ที ที เอ็น ทีหลบเร็วหลบเร็วฮ่า
อ้า ทำไมพี่เคนเปิดได้ ที เอ็น ที อ่ะ
น่าดิจะกินเค้กก็เจอ ที เอ็น ที ฉะนั้น ฮึบเอาไหมเอาไหม
ไอ้อันนี้กากอ่ะชุดก่อนหนังอ่ะ
โอ้ธนูว้าวธนู infinity ด้วยนะ
อ๋อเหรอเขามีโล่แล้วนะ
อุ้ยน้องหมาอ้อมน้องหมาน้องหมาไปนู่นแล้วพันอะไรเนี่ย
เฮ้ย น้องหมาขาเป็น creeper
เดี๋ยวกัน
ตัวเป็นซอมบี้หัวเป็นหมาป่าขี่ได้ด้วย
ว้าน่ารักจุงเบยว้าวไปแล้วเออเราบังคับมันไม่ได้เนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวอย่าไปทางโน้นเดี๋ยว มาเปิดทางนี้กัน
เฮ้ยเขาเปิดต่อนะ
<laughs> อุ้ยน่ารักจุง
ออมซีดีได้เยอะเกินไปปะเนี่ย
หมาพันธุ์ใหม่ใช้แรกกว่าเดิม
เฮ้ยทองแท่ง
หาได้ทองแท่งด้วยเหรอ
แต่ว่ายังไม่เห็นได้พวกแบบแอปเปิลทองบ้างเลยอ่ะ
ชีเดี๋ยวพี่เคนจะได้ของดีกว่าใครด
อยากได้แอปเปิลทอง enchant น่ะเอ้ย
ู
เดี๋ยวเขามาเปิดแถวนี้นะพี่เคน เราต้องเปลี่ยนที่เปิดนะ
ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอาแถวนี้ปลอดภัยกว่า
ดีเลยเดี๋ยวดวงระเบิดอ้อมมามาเผื่อแผ่พี่เคน
เอ้ยเขายังไม่ค่อยระเบิดเลยนะ
<laughs> นี่เลยใส่เกาะเหล็กแป๊บโอ้โหอะไรแล้วนะ
อ๋อฮะ วัวยักษ์ วัว mutant ยักษ์
เดี๋ยวก่อนว้ามันจะเหยียบพี่เคนแล้ว
อ๋อเห็นเต้านมด้วยอ่ะ
เฮ้ยสิบแปดบวก
อ๋อฮะเต้าเบ้อเร่อเลย
<laughs> น่ากลัวจุงว้า
โอ้ตัวใหญ่มากเลย มันจะ drop เนื้อใหญ่เปล่าเอาไม่ใช่ มัน drop เนื้อเล็กพี่เคน
ก็เนื้อธรรมดานี่แหละ
มันแค่เปลี่ยน skin ให้ตัวใหญ่ขึ้นไง
โอ้ยมาอีกแล้ว
โอ้เหมือนมันจะแบบว่าเหยียบอะไรนะเนี่ยเฮ้ย
<laughs> อ้าฝนตกด้วย
ตีศูนย์ได้มาแล้ว
ก็แค่ตีศูนย์แล้วนะ
ตีศูนย์ enchant
โอ้โหเดี๋ยวกันเป็นช้างด้วยเหรอ
ขอบอกว่าพี่เคนตายแน่
โอ้ไม่
ไม่น่าจะรอดแล้วเนี่ย ไหวเปล่าไหวเปล่า
เก็บของแป๊บอุ้ยของอย่างเยอะ
เหมือนจะเยอะนะ ของเกลือเยอะมากกว่านะ
เฮ้ยพี่เคนมีอาวุธลับด้วยไม่บอกหรอกคืออะไร
อาวุธลับคืออะไร
แอบอุบไว้ก่อน
ลับให้คมเปล่า
ใช่แล้วคมกริบเลยคอยดูเดี๋ยวอ้อมเจออ้อมต้องร้องกรี๊ดพังงะตกเก้าอี้แน่เลยเขาบอก
เพราะว่าตอนนี้มันทื่ออยู่ใช่ไหม
ฮ่าฮ่าอะไรเนี่ยวัวแดง
เหมือนของเขาก็ทื่อเหมือนกันเนี่ยดูดิ
<laughs> น่าจะเกลือกันหมดนะวันนี้
เอ้ย แต่มันก็เปิดด้วย mutant นะ
อือหือเกาะหนังครบเซตเลย
อยากได้ mutant เยอะๆอ่ะ
น่าดิยังไม่ค่อยได้เลยเนี่ย
ยังไม่ได้เลยอ่ะ มันน่าจะมีพวก
เฮ้ย
mutant boss บ้างปะ
อะไรอะอ้อมข้างบนน่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูมันเป็นคุกหรือเปล่า
เฮ้ยอ้อมไปติดคุกแล้ว
เฮ้ย ขึ้นไปดูก่อนเผื่อมีอาวุธให้
อ้าวัวยักษ์อีกแล้ว
รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวมาพี่เคน ขึ้นไปดูของก่อนโอ้โห
ดีนะมันไม่ระเบิดเนี่ย
ทำไมมาหลายชั้นจังเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างข้างบนมีสมบัติปะ
ยังไม่ถึงข้างบนเลย เอ้า คุณชาวบ้านติดคุก
อะไรผิดอ่ะ
โอ้โห ดูตัวดิ เอาอะไรกันแน่เนี่ย ผสมกันมาสามอย่างเลย
เรื่องไม่ถูกนะ
อืมนี่พวกนายกลายพันธุ์กันใช่ไหมเนี่ย <laughs> อยากเห็นหน้าแบบว่า mother father ของพวกนายจังเลยเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงเนี่ย ลูกออกมาเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยเกือบหมดละเกือบหมดละครึ่งทางแล้วอ่ะ
เออ
อะไรเนี่ยมีธนูด้วย
ตัวเป็นไส้ skeleton เลยอ่ะ
อุ้ยแจ่มจุง
ดูดิ เป็นโครงกระดูก skeleton เลยอ่ะ
แขนใส่เกราะด้วยนะอุ้ยอย่างเท่อะ
อย่าไปตีมันนะพี่เคมันยิงกลับเลยนะ
อะจริงเหรอโอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ไม่นะอย่ายิงพี่เคนเลยพี่เคนผิดไปแล้ว
นั่นไง เฮ้ย thunderstorm
โอ้ยแย่แล้วฝนตกอ่ะเดี๋ยวก่อนนี่อะไรเนี่ยซอมบี้พิกหรือแม่มดเนี่ยเอ้ยเต็มเลย
อุ้ย ซอมบี้ pig แม่มด
เดี๋ยวกูเป็นชาวบ้านเนี่ยนะเห็นป่ะ
เอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เคนมันชักจะไปกันใหญ่นะเนี่ยดูดีแต่ละตัวเนี่ย
เลือกไม่ถูกเลยว่าเป็นใครอ่ะ
เฮ้ยบางตัวมันก็แบบว่าไม่ตีเราก่อนนะ โอเค
อ่าฟ้าสดใสอุ้ย
เฮ้ย น่ารักอ่ะ
อะไรเนี่ยอ้อมดูดิ
ขี่ได้ขี่ได้
น้องแกะหัวเป็นน้องหมา
เฮ้ย น่ารักอ่ะ แต่ว่ามันบังคับไม่ได้พี่เคน
แล้วตัวนู้นน้องแกะขาเป็นน้องวัว แล้วของอ้อมขาเป็นตัวอะไรสีน้ำเงินอ่ะ
ขาเป็นซอมบี้ไง แล้วก็ตัวเป็น creeper แล้วก็หัวเป็นวัวไง
โอ้โห ช่างศิลปะเหลือเกินเดี๋ยวกัน
เอ้ยมาอีกแล้ว
อ่า
Happy Birthday
อันนี้ไม่บึ้มใช่ไหมอันนี้จะบึ้มแล้วโอ้ยเค้กพี่เคนไม่
อย่าเพิ่งทำลายอย่าเพิ่งทำลาย
โอ้ยกินเว้ย
เกือบจบแล้วเกือบจบแล้วเฮ้ย
อุ้ยน้องหมา น้องหมาโครงกระดูก
Wither Skeleton ใส่น้องหมาแล้วก็ขาเป็นน้องแกะ
โอ้ยน่ารักอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยแปลกดีอ่ะเอามาอีกแล้ววัวยักษ์เนี่ย
โอ้ วัวยักษ์เสียดายนะขี่ไม่ได้อ่ะ
มันจะพิลึกกึกกือประหลาดกันไปใหญ่แล้ว
<laughs> อ่ามาอีกแล้วโอ้ยแย่แล้วอ้อมงานงอกแล้ว
ไอ้โจรป่ามันก็ถือตีศูนย์นะ
โอ้ยโกยดีกว่าครับไปทางไหนเหือ
โอ้อาวุธมันโกงมากเลยมันถือตีศูนย์น่ะ
ตายอีกแล้ว
แต่ว่าไม่เป็นไรเราได้ตีศูนย์แล้ว
เดี๋ยวเก็บของแป๊บ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพวกนายนี่หัวหน้าโจรอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> มันเยอะเกินไปไหมเนี่ย
เฮ้ยอันน่าแล้วแต่ดวงอะพี่เคนเปิดได้กล่องอะไรอะเรามาเปิดตรงนี้กันต่อดีกว่าพี่เคนมันเรียบๆดี
มามา เอาไหมเอาไหมนี่แหละโล่งๆนะอ่าไม่โล่งแล้วโอ้ยเจ็บก้น
<laughs> ได้เกาะทะเลทรายเฉยเลยอะอย่างนี้ก็ได้หรอ
น่าดิ
เฮ้ยอยากได้ mutant เยอะๆอะเออที
อาจีเออที
เอ็น ที
เอ็น ที อีกแล้วเดี๋ยว
หลบก่อนแล้วหลบก่อน
เอาเพื่อแพ้พี่เคนอีกแล้วโอ้ยตรงนู้นบึ้มเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะพี่เคนเขาได้ธนูแล้วตอนเนี้ย
เอออะไรเนี่ยเตาผิงเหรอ เอามาทำไม
infinity ได้พี่เคน
เฮ้ยมีโล่แล้ว
เฮ้ยเปิดได้เกาะข้างบนหรอ
โอ้โหแล้วขึ้นไปยังไงอะสูงขนาดนั้นอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนจะยิงทำไมเนี่ยเดี๋ยวตีเลย
เอ้ยซอมบี้
เฮ้ย creeper ต่างหากละอ้าวเห็นเปล่า
เฮ้ย ตัวมันเป็น creeper
โอ้ยบอกไม่ถูกเลยว่าเป็นใครเนี่ยซอมบี้พิกก็มี
เฮ้ยมันโดนแสงไปด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวดูดิมันยังอยู่ปะอ๋อ
โอ้ยยังโหดอ่ะ น่ารักจุง
เดี๋ยวกันอันนั้นมันไก่อะไรพี่เคนไก่สายพันธุ์อะไรอ่ะ
ดูดิ หัวเป็นไก่แล้วตัวเป็น skeleton เฉยเลย <laughs> มีแขนด้วยอ่ะ
<laughs> มันเป็นโจรด้วยนะจ้องแมวเหมียวแมวเหมียว เห็นหัวแมวเหมียวเปล่า
<laughs> น่ารักเนาะ
<laughs> เขาบอกว่ามันสยิมกรีมากเลยพี่เคนเห็นแล้วอ่ะ
น่าดิ
อุ้ยข้างบนเป็นเกาะอีกแล้วอ่ะไม่เป็นไรขี้เกียจขึ้นไปเอาแค่นี้ก่อน
น่ากลัว อุ้ย ได้ทองแท่งกองเบอเริ่มเลย
อะเดี๋ยวเอ้ยไม่ได้แอปเปิลทอง enchant ไม่ต้องมาพูดเลยนะพี่เคนเขาก็ได้แต่ทองแท่งเนี่ย
<laughs> เฮ้ย ไม่แน่นะเดี๋ยวถ้ามันดอกแอปเปิลมานะพี่เคนก็ทำแอปเปิลทอง enchant ได้ไงล่ะ
เฮ้ยไม่พอหรอกพี่เคนใช้ทองเยอะมากเลยนะ
โอ้ว้าวหมวกใหม่หมวกใหม่ฮ่า
เฮ้ยมาอีกแล้วปลาปักเป้าเขาเนี่ย
แล้วอ้อมจะต้องร้องไห้ในความโหดของพี่เคน
อืมครอบครัวนี้เขาจะไม่เดินกันใช่ปะ
เฮ้ยเวลในเวลด้วย
เขาเดินเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเลยนะเนี่ย
น่า <laughs> อ้าวไม่ครับ
เออ มาอีกแล้วค้างเขาเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ได้ mutant เนี่ยอยากได้ mutant เพิ่มอ่ะ
ได้เยอะแล้ว
ตายเยอะอะไรพี่เคน
อ่ะไอ้นี่ดิมาเยอะจริงๆเลยเดี๋ยวการโอ้โหเยอะด้วยเออ
<laughs> โอ้โจรป่าอย่างเยอะเลยอ่ะ
ตายอีกแล้ว โอ้ไม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน
เยอะเกินไปไหมเนี่ย
พอพี่เคนไม่น่ารอดอ่ะเรามาเปิดแถวนี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของเราพี่เคน
นี่เลยอ่ะน้องวัวสวัสดีครับ
เฮ้ยเขาจะหมดแล้วนะพี่เคนจะหมดยัง
เกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอ้ยดูแก่ดีขาเป็นวัว
ฮะอะไรเนี่ยโอ้ติดติดติดโอ้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับเฮ้ย
<laughs> ได้ก่อเหตุอีกแล้วอ่ะ
ก่อเหตุมาบังหัวเฉยเลยอ่ะ
<laughs> เออแต่ม็อบพวกนี้มันดีนะมันขี่ได้พี่เคน
น่ารักจุงเลยแต่ละตัวเนี่ย
เออ skeleton แขนเป็นชาวบ้าน
นี่มันงานศิลปะชัดๆเลย <laughs> ตัวเป็นซอมบี้นะ
เสื้อเป็นซอมบี้ <laughs> อะไรเนี่ยคิดได้ไงเนี่ย
มีอะไรแปลกกว่านี้อีกไหม
<laughs> มีไงพี่เคนไง
เอ้ยพี่เคนอาจจะรอ
พี่เคนอะของแปลกอะ โอเคกระบองเพชรเจ็มแมวเลย
มาเลยเฮ้ย
ยังไม่ได้อาวุธละแลเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่แน่โอ้โหได้ก่อยไงเฮ้ยข้างบนนั่นมาอะไรกันนะอ้าเดี๋ยวกัน เห็นเมื่อกี้ป่ะทางเหล็กตกมาเต็มหัวเลย
เอ้ยเขายังไม่ได้แบบว่าพวกชุดเกราะ diamond เลยอ่ะ
ดีนะไม่มาทางพี่เคนน่ะ
ได้น้อยมากเลยอ่ะพี่เคน
เฮ้ยใครว่าล่ะพี่เคนได้มาอย่างเยอะ
เพชรทองพลอยก็ไม่ค่อยได้เลยนะ
อ้อมคนเดียวดิอ้อมเกลืออ่า
ได้มาน้อยมากเลย
ที เอ็น ที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบตรงไหนหลบตรงไหน
<laughs> พี่เคนได้เยอะเหรอ
แต่เยอะดิ
หอย
บอกแล้วอาวุธลับพี่เคนนะอย่างแจ่มมาวันนี้
อะไรมันจะดวงดีหุยหมวกเกราะ enchant โอ้เป็นหมวกเพชร
ฮะ ชีก็แค่หมวกมันน่ะ
แต่มาชงมาชี้อะไร
เอาไหมเอาไหม
<laughs> โอ้เปิดได้เกาะข้างบนอีกแล้วอ่ะเออ
เอออะไรเนี่ยไอหัว creeper อีกอะ
มาอีกแล้วเค้ก
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเค้กหลบไงอ่ะ โอ้โอ้โอ้
หลบก่อนหลบก่อน
ดีนะไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยจะหมดแล้วเลยแค่กล่องเดียวพี่เคน
โอ้โหอ้อมอะไรนะเป็นหลุมเลยด้วย น่ากลัวจุงเบย
<laughs> ไม่ต้องตกกระจายอีกนิดเดียว
เกือบตายไม่ใช่ตกกระจาย <laughs> ดีนะของพี่เคนไม่หาย
เสร็จยังพี่เคนเขาเปิดหมดแล้วนะ
เตาผิงสองอันครบเลย เกือบแล้วอีกนิดนึง
แล้วเข้าแล้วเข้าเฮ้ย
อีกสองกล่องสุดท้าย
ได้ฝนเอ็นวิวด้วยเหรอ
ฮึบ Thunderstorm
เฮ้ยหลุดพ้นจากเอ็นวิวตกใส่หัวได้ไงน่ะ
นี่เลย <laughs> หมดแล้วหมดแล้วโอ้ยเกลือหมดเลยเกลือยังกล่องสุดท้าย
ก็โอเคค่ะเราก็เปิด Lucky Block Mutant Mob นะคะครบกันแล้วเนาะเดี๋ยวเรานะคะไปเตรียมตัวสู้กันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เวลา fighting กันแล้วชนะสองในสามเหมือนเดิมนะยาฮู
ขอบอกเลยพี่เคนตายแน่
<laughs> ใครว่าล่ะอ้อมตายแน่เขาบอก
ไอหวังตายแน่
<laughs> ดูดิน้องวัวมาเชฟพี่เคนใหญ่แล้ว
พอพี่เคนได้ของกากอะกากของเขาอีกอะ
เฮ้ยใครว่าล่ะพี่เคนได้ชุดเกราะ diamond เต็มเลยนะ
เอ้ยเขาก็มีเหมือนกันชุดเกราะลูกโซ่ไง
อือหือแต่ว่าดาบ diamond ไม่มีเดี๋ยวครับแป๊บ
เฮ้ยแต่ว่าของเขา enchant แล้วนะขอบอก
อ่ะขี้โกง
โอเคเดี๋ยวเขาเปลี่ยนชุดแป๊บฟึบฟับฟึบพร้อมแล้วพี่เคนพร้อมบวกแล้ว
พร้อมยังไงอุ้ยของมันมีแค่นี้แต่งตัวนานจุงมา
มาเลยมาเลยให้ว่องให้ว่อง
พร้อมมานานแล้วพร้อมจะไฟหรือยัง
มียงมียากินเปล่า
ฮ่ามีดิมีเต็มเบย
ถ้าไม่มีกินเค้กไปก่อนนะ
เอาเริ่มมาเลยเค้กระเบิดเมื่อกี้
เอาตรงนี้ปะ เฮ้ยไม่เอาดิ
มามาดบยาแปล
เฮ้ยมียาเท่าไหร่ดบให้หมด
นี่เลยปลายาด้วยเฮ้ยมาแล้วเอานะเฮ้ยเดี๋ยวกันนี่นะนี่นะ
มาแล้วเริ่มเล่า ไปปิ้ว เอาลูกดอกไปกิน
นี่นะโดนโดนนี่ต้องโดนโดนอืม
เอาธนูไปกิน เอ้ยมันโดนอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ได้การละต้องฮุกวงในฮุกวงในนี่นะนี่นะนี่
โดนทุกดอก เอาอย่างนี้ต้องเจอตีศูนย์
เฮ้ยนี่นะนี่เลยอืมเป็นไงเฮ้ยทำไมมันแรงจุ้งโอ้แย่แล้วแย่แล้ว
เปี้ยเปี้ย แต่ตีให้กลายเป็น mutant เลย
เฮ้ยนี่นะอีกนิดนึงอีกนิดเดียวเฮ้ยอืมอย่าถอยดิอย่าถอย
ยังยัง
เฮ้ยไปไหนเนี่ย
ถอยตั้งหลักก่อน
เฮ้ยตายเลยน้องแกะบังอ่ะ
เฮ้ยเขาก็เกือบตายอ่ะ
อ้อมดูดิน้องแกะหัวอัปปาก้า
ไม่เกี่ยวกับแกะเลยพี่เคน
เอ้ย
มันไม่ใช่หัวบักก้า หัวหมาป่า
เอาเหรอ
ดูดีมันมันอ้วนๆนะ
มามามา
หมาพันธุ์นี้มันอ้วนดีเนาะ
หน้าดิกินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้
<laughs> มาแล้วพี่เคน มายกสองเริ่มได้
ในเวลาแก้แค้นแล้วเฮ้ยนี่แน่
มาเด้มาเด้เข้ามาเด้
รอบนี้พี่เคนใส่ยามาจัดเต็มเลยครับบอกนี่เลยนี่เลย
เฮ้อเฮ้อ เอ้ยทำไมมันตีแรงขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ย พี่เคนได้ยาดีเหรอ
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย
ฮ่า
เข้ากันจนได้อ่ะ
เรียบร้อยรอบแรกก็ต่อให้
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันพี่เคนเขาอ้อมมือให้ออกนะ
เมื่อกี้อะไรอ่ะอ้อมเลือดไหลเป็นสายน้ำเลยอ่ะแป๊บเดียวเองนะ
<laughs> อันนี้ยกสุดท้ายแล้วนะ
มาเลยเฮ้ยอืมธนูเหรอนี่ตรงฮุกใน
<laughs> ก็เข้ามาดิครับก็เข้ามาดิครับ
ฮุกวงไหนฮุกวงไหนนี่แน่นี่เลยเป็นไงล่ะยายไม่หมดยายไม่หมด
<laughs> เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
นี่แน่นี่แน่ไปไหนไปไหน
ลงมาสู้กันในน้ำเปล่า
อ่าเดี๋ยวการใครสู้กันข้างบน
<laughs>
ลงน้ำทำไมเนี่ย
สู้กันในน้ำอ่ะดีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เลยอือ
สู้มันบอกมานานแล้วในน้ำมั่ง <laughs> เฮ้ยพี่เคนนึกว่าจะสู้ได้นานกว่านี้
อ่า ตายเลยอ่ะ โอ้ไม่
<laughs>
แพ้ในน้ำเฉยเมยถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่เคนก็แพ้ไปสองต่อหนึ่งอ้อมชนะอีกแล้วไม่ยอมหรอกคราวหน้าพี่เคนต้องมาแก้แค้นให้ได้คอยด
เฮู้ยเขาพามาดู mutant mutant น่ารักทุกตัวเลยนะขอบอก <laughs> โอเคค่ะ
อันนั้นขี่อะไรนะ
เราก็เปิด Lucky Block Mutant Mob ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดใครชอบ Mutant Mob น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราเล่นเกม Minecraft กับเกม Roblox กันต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย